ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Ruksapong TV ไลค์แชร์และ Subscribe อย่างนี้ก็ได้เลย
อาจจะเป็นป้ายปลอมมาแหละ
ดูใบขับขี่นะครับใบขับขี่ ใบขับขี่มีใช่ไหมหนุ่มโอเคแล้วเชิญเลยมีเชิญเลย อันนี้รถมีคู่มือรถอะไรนะครับ
มีครับ
มีคู่มือรถนะครับมีรถอะไรครับอยู่นะ
คู่มือผมไม่ได้ติดมา
ตอนรถของพวกนี้จะต้องมีคู่มือให้แสดงโอเคครับหนุ่มเชิญนะครับเชิญหนุ่ม
มีครับ
บอกเราจะต้องลงคู่มือให้คู่มือนะเราเดี๋ยวมาดู
คู่มือไหนนะพี่คู่มือรถ
เราถ่ายตัวถ่ายนะมีไหม
ตัวถ่าย
ถ่ายไว้ไหมเล่มเขียวอ่ะ หรือเปล่า
ผมยังผ่อนไม่หมดเลย
มันต้องมีนะครับเราต้องติดต่อบริษัทเขานะครับเดี๋ยวเชิญนะครับ
ที่ตรงนี้มีภาษีอยู่ไปตรวจสอบได้ไม่ใช่เหรอ
ร้อยเวรนะครับ
อันนี้มันมีเลขมีอะไรตรวจสอบได้ไหมเหรอพี่ เอาละ
ไปคุยกันไว้นะหนุ่มนะ
ติดตามสุดด้วยนะครับ
คู่มือรถไม่มี แล้วคันอื่นได้ตรวจคู่มือรถไหม แล้วมันจะใส่ตรงไหนไว้ได้ว่าคู่มือรถ
ถามว่ารถไม่มีที่พัก ก็ภาคกลางใหญ่ อยู่บ้าน ตอนเย็น แล้วก็กลับมา
คู่มือรถ มันจะเก็บไปตรงไหนได้ จอดไปก่อน ค่อยว่ากัน ทะเบียนมีพรบมีนะตรวจสอบได้ สวัสดีครับ
อะไรบ้างดู เนี่ยรถอยู่ไหน
คันเหลืองเนี่ยครับ
อยู่ไหนบ้าน
อยู่ตรงวัดธรรมจักรครับ
นะ <laughs> ใบขับขี่แล้วก็มีแต่สำเนาแม่มาเหรอ
สำเนา ผมไม่รู้จะใส่ไว้ตรงไหนอะปกติขี่อะครับ
สำเนาใส่กระเป๋าเรามา
อ๋อ
แต่ไม่พูดหมดเลย
คู่มือรถมันยังไม่ได้นะฮะเล่มเขียว
อ่ะแล้วทำไมแล้วซื้อสดหรือผ่อนนะ
ซื้อผ่อนครับ
แล้วไปขอก็ถ่ายไว้ก็ได้นะครับ
อ๋อ
ไปขอก็ถ่าย
ไอ้ตัว
เล่มที่เกี่ยวนะครับ
ใบที่เขาเขียนบอกว่าไอ้ที่
ใครเป็นเจ้าของรถอ่ะ
อ๋อที่เป็น
ที่ เล่มอ่ะ แล้วบอกว่าใคร
แต่ตอนผ่อนอยู่เขาจะให้เอกสารมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ที่ว่าเป็นของไฟแนนซ์ใช่ไหม
ใช่อันนี้มันชื่อเราแต่เราเข้าไปได้ใช่ไหม
อ่า
ผมไม่รู้อันนี้เนาะ
อ่าครับครับ
เอาให้ไปข้างนึงอ่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
<laughs> มันคู่มืออย่างเดียว
เพราะว่า
ครับ
โอเคเดี๋ยวผม จะถ่ายติดตัวไว้ถ้างั้นนะครับ
โอเคตามที่หมวดพูดเนาะ
ครับครับ
ไปถ่ายไปขอที่เราเอาไว้กับเขาที่ผ่อนอยู่แหละ
ครับครับ
เรียกว่าสมุดคู่มือแต่เราขอถ่ายเข้ามา
ครับครับ
เขามันได้รู้ว่ารถเนี่ยมันจะมีชื่ออยู่ว่าชื่อใครอยู่ไหนอายุเท่าไหร่
ครับ
บ้านเลขที่อะไรตำบลอำเภอจังหวัดอยู่มันมีบอก
ครับ
แต่เอาไปจำนำได้ใบคู่มือเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเขาเรียกว่าใบคู่มือรถครับ
อ๋อ
แล้วไปขอก็ถ่ายมาได้นะครับ
ครับครับ
ครับแล้วไปไหนได้สมุดอ่ะ
ยังไง ผมขออนุญาตเอาลง YouTube เพื่อเป็นกรณีศึกษา
ครับ
กรณีที่แบบว่าคนที่เขาไม่ได้พกเอกสารมา
ไม่อย่างเงี้ยคือว่าหมดอะเข้าใจเล็กน้อยแต่ว่าคุยกันแบบถ้าหมดเป็นคนมีเหตุผลนะคือว่ารถมันไม่ใช่ซิ่งไม่แต่งมันมีป้ายมีหมดดูแล้วมันแค่ใบคู่มือเราว่ากล่าวตักเตือนกันได้นะครับ
ครับครับ ครับครับ อ๋อครับ
เราว่ากล่าวตักเตือนกันได้นะครับผมก็เป็นคนแบบ
อ๋อครับครับ
ยังไงอะอารมณ์รวยอะดูเหตุผล
อ๋อครับ
คนแก่คนเจ็บคนป่วยคนอะไรผมไม่จับ
อ๋อครับ
ผิดก็ว่าไปแต่ว่าอย่างนี้ ดูแล้วมันเดิมไม่ใช่ มันไม่ใช่รถวัยรุ่นซิ่งอะ <laughs> แต่ธรรมดาแล้วขับผิดไหมผิดนะใบคู่มือไม่ติดตัวผิดนะครับ
อ๋อ
แต่นี่ผมเห็นว่าเรา มันถูกต้องไง แค่ใบคู่มือไม่ได้พกติดตัวนี้ก็ถือว่าพอรุ่มรวยได้
ตักเตือนใช่ไหมครับโอเค
ใช่ครับใช่ มีอะไรก็ คุยกันได้เนาะ
นะครับครับ
คนละหน้าที่กันนะครับ
ครับครับ
ไม่มีเชิญครับเชิญ
ขอบคุณมากนะครับครับครับ
ครับครับเรียบร้อยครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
สวัสดีครับ ต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าความจริงเคสนี้ตามความเป็นจริงคือผมผิดที่ไม่ได้พกเอกสารมา สมมติว่าในกรณีที่เพิ่งออกรถใหม่ยังไม่ได้มีเล่มเขียว ควรที่จะมีนี่เลย บึงเอ้ยผิดด้านนี่ครับ มันจะเขียนบอกว่ารายการจดทะเบียนนะครับ เจ้าของรถถ้าในกรณีที่เราจัดเข้าไฟแนนซ์นะครับ มันก็จะเขียนผู้ถือกรรมสิทธิ์นะฮะบริษัทแล้วแต่ที่เราไปติดต่อที่เราไปทำนะครับส่วนอาจจะมีพวกดราม่า ไอ้ว่ามันก็ท่อลั่นอะไร มันก็มีเหตุผลครับที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ ผมไม่ใช่คนที่จะทำอะไรสร้างภาพ ก็เอาดิบๆมาให้ชมกันนี่แหละครับ ก่อนหน้านั้นผมก็ขับอัดไปถ้าดูต้นคลิปนะฮะ แต่บางคนก็อาจจะตัดเฉพาะตอนที่โดนตำรวจจับนะฮะ แล้วก็มาโวยวายนิดหน่อย ไม่ได้ว่าใครพูดบ่นเหมือนกันแหละครับโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้แค่จะบอกว่ารถทุกประเภทครับ ถ้ามีเอกสารครบ ไม่ได้ดัดแปลง ไม่ได้แต่งซิ่งประมาณนี้ ก็มีน้อยครับที่จะโดนตำรวจจับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บอม